หมีฟ้าเอ้ยหมูเห่าเต้นลำละที่น้อยลอยตาเหลนนอตึงหน่อยลอยเงียบนี่เพลงไปดี
เงียบ
เออ
รู้ป่าวว่าเพลงปอบผีฟ้ามันลิงก์กับเรื่องผีอยู่นะเว้ยเขาให้โจทย์มา ว่าแต่งเพลงประกอบเขาคิดไม่ออกเว้ย ว่าจะจะแบบ ทำยังไงอะไรเงี้ยไปเชียงใหม่ ไปขึ้นไปบนเขาที่เขามีพิธีปอบผีฟ้าจริงๆเขาก็นอนหลับบนรถไฟเว้ย ระหว่างที่นอนหลับเขาก็ฝันเว้ยฝันถึงเพลงนี้เลยเว้ยว่ามีนางรำมาลำเว้ย ว่าแบบมีนางรำมาลำแล้วก็ ร้องเพลงเนี้ยคือเนื้อเพลงทั้งหมดอะมาจากในฝันเขาหมดเลยเว้ยที่เขาฝันถึงปอบผีฟ้า
ขับรถต้องทำประกันธนชาติสอง
เหมือนมีฉากหนึ่งที่นักแสดงกำลังเล่นอะไรอยู่ไม่รู้แล้วมันมีมือ ก็เป็นแบบเล็บยาวๆทำเงี้ยเคยดูป่ะ
ดูดิ
เอามีเว็บแคมด้วยเหรอ
ใช่ผมแดงมากอ่ะดูจากเว็บอ่ะ
เพื่อนๆบอกเท่
หลายคนตอนแรกที่ตกใจว่าเอ๊ะมีเว็บแคมด้วยเหรอ
ซึ่งไม่ทันแล้วเมื่อกี้เราใช้นิ้วแคะจมูกกันไปเรียบร้อยแล้วถ้าหลังควรจะบอกก่อนว่ามีเว็บแคมไม่งั้นเราจะ โบลิ่ง
โอ๊ย รู้สึกผิดไปมันเบาๆแน่นอน
ที่นี่เป็นช้าป่ะครับ
เป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มา โอ เอ็ม จี นะคะ
Oh my god
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Check it out. Come on. ไปเลย
เธอบอกจะไปวันนั้นก็ เมื่อวันนี้ ว่า
ทำไมโอ๊ตมีบาเรียอยู่คนเดียว
ร้องบนนี้จริงๆยาก โอ้ ใส่ส้นเตี้ยดีกว่า
สมศักดิ์แอบรู้แล้วว่าเราวางแผนอะไรกันนะ
แล้วเขาจะไป
ช่วยเลย I'm okay.
ดูเต้นด้วยดูเต้นดิเฮ้ย เต้นไม่ทันสมัยเลยอะสมศักดิ์
ไม่เก๋เลยอ่ะ
ไม่เก๋ เอ๊ะ เอ๊ะ
S S S เฮ้ยดูดูทางบนนู้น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 บนนี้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  เอา ไปหันหน้ามาดิหันหน้ามา step advance ว่ะ วุ วุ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  One two three four five แต่ละคำพูดมันก็จะใช้อะไรอะ ความถี่ไม่เหมือนกันที่ที่ one นะมันก็จะมีแบบ ความถี่ที่มันต่างกันนะ
แล้วก็แบบ
จะได้ดูความถี่ทั้งหมดจะได้คัด อี คิว ถูกไง ว่าอันไหนเยอะไปอันไหนน้อยไป
พอพอไหม
ผมแมลงวันบ้างวะ